มาเลยมาเลย
ดึงฝั่งไหนอ่ะ
มีชุดหนึ่งครับ
อันติดมาให้ยายจัน นี้จะได้รับพร้อมกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เก่งจะถ่ายรูปก่อนนะครับ
มาเลยค่ะคนละชุดเลยค่ะนี่ไอ้
หวานหวาน
อ่ารับไปรับ
หวานรู้จักแต่เก่ง เก่งเก่งครับจะหันหน้ามานี้ก่อนครับ
หันหน้าอย่างนี้ก่อนหันหน้าออกก่อนหันหน้าออกก่อนอธิษฐาน
เออหันหน้าออก ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน
หันหน้าหันหน้าไปทางนู้นค่ะ
ชิดกันนิดนึงนะชิดกันนิดนึงครับ ไม่เก่งเก่งเข้ามาหน่อยครับ
ติดแล้วพี่ช้าง
เอออย่างนี้ครับ ครับ ครับเก่งมองกล้องครับ แล้วรูปหนึ่ง อ่าโอ้มุมนี้สวยกว่ามุมนี้สวยกว่า มองกล้องครับ โอเคครับ
อาหาอะไร
มั่งมีสีสุข อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง
ถ่ายรูป
กินเกี่ยวกินเกี่ยววัดใจตัวทำให้งาม
เดี๋ยวมอง
เฮงเฮง
เสี่ยบอเนี่ยปอเปาอิ๋วตั่งอาทั่งหับแกเพลงอังบ่วงสื่อเฮงเฮงเฮงรวยรวย เสี่ยบอเนี่ยทีโกปอเปาอิ๋วตั่งอาทั่ง เท่าแก หับแกบ่วงสื่อเฮง ท่านเป็นเจ้าภาพงิ้วแล้วก็เจ้าภาพอาหารด้วยนะครับ เสียหีเท่าแกกินแม่เกี่ยวหวยแม่ เจ้าภาพงิ้วแล้วก็เจ้าภาพอาหารนะฮะ
ดนตรีเหรอคะ
เอาเอายังไงปิวโอ้ตายแล้ว นี่ตังปิว
นะคะเฮงๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เดี๋ยวรอรอรอ เดี๋ยวก็มาคุณหมู เดินเดินเก่งกันเอง